อ่ะเริ่มกันเลย แต่งหน้ากับวันเร่งรีบของเราอีกแล้วนะคะ แต่งตลอดแต่งทุกวัน แต่งหน้าบนรถทุกวัน เพราะว่าไม่สามารถแต่งหน้าที่บ้านได้ ลูกกวน เรียบร้อยเราจะใช้ พับ ใส่ใจนะคะ ที่ไม่ได้ล้าง ในการช่วย เด่น ใส่ใจตัวเดิม ไป ชอบใส่ใจตรงที่แบบมันไม่ต้อง ใช้น้ำอะทุกคนมันพร้อมใช้งานมาก แล้วมันก็คือก็คือดื้อ แตะลงไปเลยนะคะแทบๆลงไปให้มันแรงๆจะได้ใส่ ไปเป็นงานคิ้วรองพื้น คิ้วด้วย Browish by น้องชัดนะคะ ลองเบาๆนะคะ เพราะว่าวันนี้ เราจะไม่หนา ได้เลย ไฮไลท์ไปเลยนะคะ มาสคาร่าคิ้ว อันนี้เป็นของ เค ที Cosmetics นะก็ทาเข้าไปเลยทาตรงแบบ คิ้วที่ทั้งคิ้วอะ ให้มันแบบได้ทั้งสองฝั่ง ฟืบฟืบชึบ เติมสีน้ำตาลให้คิ้วอีกครั้งหนึ่ง ดินสอเขียนคิ้ว เค ที Cosmetics เหมือนเดิม แบรนด์ลูกรักนะคะเพราะราคาถูกและดีมีอยู่จริง เราไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงทำออกมาได้ถูกอะเพราะอะไรเพราะเขามีต้นทุนสูงเนาะแล้วเขาแบบผลิตเยอะอย่างเงี้ยแต่เราว่ามันถูกเราได้มาตอนเขาไลฟ์สดเลยนะ สามชิ้นร้อยเก้าเก้าจ้า ดัดขนตากันต่อเลย จะเสร็จละ เจ็ดนาทีละ เจ็ดนาที เออ ตัวนี้เป็นลิปสมูทโต จากเซเว่นนะคะ ใช้ดีมาก แล้วก็ใช้ตัวเดิม
มา ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว finish look ค่ะ ตอนเลิกงานนะคะ ไม่ได้เติมแป้งระหว่างวันเลยหน้ายังฉ่ำ